พงศาวดารเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับการศึกษาทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะในยุคจารีตที่มีกษัตริย์และราชสำนักเป็นศูนย์กลางของรัฐ เนื้อหาส่วนใหญ่ของพงศาวดารเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่กระทำโดยกษัตริย์และราชวงศ์ประเพณีในราชสำนัก สงครามแผ่ขยายบรมเดชานุภาพมากกว่าจะมุ่งเน้นบันทึกเรื่องราวทั่วไปของบ้านเมืองทั้งนี้เพราะโดยประเพณีแล้วพงศาวดารเป็นผลผลิตของราชสำนักมิใช่งานเขียนของสามัญชนโดยทั่วไป ภาษาพม่าเรียกพงศาวดารว่า ยาสวินแปลความหมายตรงตัวว่า วงของกษัตริย์ ยาสวินจึงเป็นบันทึกว่าด้วยพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์พม่าเรียงลำดับตามรัชกาล ยาสวินที่เป็นที่ยอมรับของนักวิชาการพม่าว่าน่าเชื่อถือเกี่ยวกับเหตุการณ์อดีตมีอยู่ด้วยกันเจ็ดฉบับดังต่อไปนี้ หนึ่ง พงศาวดารฉบับเฉลิมพระเกียรติเรียกชื่อพม่าว่า ยาสวินคิว เขียนโดยพระภิกษุชาวพม่าชื่อชินทิลาวันทาเมื่อปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดมุ่งหมายงานเขียนนี้ก็คือเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของราชวงศ์พม่าเข้ากับพุทธวงศ์คือศากยวงศ์ของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง พงศาวดาร ว่าด้วยพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์หรือที่เรียกว่ายาสามิวฮวงผู้แต่งคือซัมบูกุงยาซึ่งเป็นพระอาจารย์ของรัชทายาทในสมัยครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่สิบสี่ สาม พงศาวดารว่าด้วยพระราชดวงชะตามีชื่อเรียกเป็นภาษาพม่าว่าซาตะตอบอนยาสวิน บันทึกฉบับนี้ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งแม้ว่าจะเป็นงานรวบรวมดวงพระชะตาของพระมหากษัตริย์หลายราชวงศ์ ซึ่งน่าจะเป็นผลงานของโหราจารย์ที่มีความถนัดในการอ่านความหมายของตัวเลข ในบันทึกฉบับนี้ยังมีตัวเลขอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น จำนวนชายฉกรรจ์ที่ถูกเกณฑ์มารบ และเป็นแรงงานอื่นๆที่มาจากเมืองและหมู่บ้านต่างๆในราชอาณาจักรจำนวนเมืองและหมู่บ้านที่ปลอดจากการถูกเกณฑ์แรงงานเป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้ให้ภาพสังคมพม่าในยุคต้นๆได้ดีแม้ว่าการให้ข้อมูลในลักษณะนี้จะไม่ใช่จุดมุ่งหมายโดยตรงของเอกสารก็ตาม สี่ พงศาวดารฉบับอูกะลา มีชื่อเป็นภาษาพม่าว่า มหายาสวินจี พงศาวดารนี้มีลักษณะพิเศษในกรณีที่ผู้เขียนคืออูกาลาเป็นสามัญชนเชื้อสายอินเดียที่มีฐานะดีได้ทำการเขียนพงศาวดารขึ้นโดยอิสระปราศจากการอุปถัมภ์ของราชสำนักเมื่อประมาณปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ในสมัยของพระเจ้าตนิงการเวแห่งราชวงศ์อังวะยุคที่สอง งานเขียนของเขาเรียกชื่อราชวงศ์พม่าตามชื่อเมืองหลวงเช่น ราชวงศ์พุกาม อังวะ ตองอู อังวะยุคที่สองและราชวงศ์คองบอง ทั้งนี้เพราะดินแดนที่สถิตของราชวงศ์เหล่านี้ล้วนถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากได้รับพุทธทำนายว่าจะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พงศาวดารฉบับนี้มีขอบเขตของเนื้อหากว้างขวางครอบคลุมทั้งการค้าการเมืองการปกครองการทหารการต่างประเทศเศรษฐกิจและสังคม ห้า พงศาวดารฉบับใหม่ เขียนขึ้นในรัชกาลของพระเจ้าประดุงประมาณปีคศหนึ่งพันแปดร้อยภาษาพม่าที่ใช้เรียกชื่อพงศาวดารฉบับนี้คือเมียนมายาสวินทิต จุดมุ่งหมายของการแต่งพงศาวดารฉบับใหม่ มหาสีตูต้องการแก้ไขข้อบกพร่องของฉบับอูกะลาเนื่องจากไม่สอดคล้องกับความในศิลาจารึก และงานวรรณกรรม งานเขียนของมหาสีตูแม้จะดำรงจุดมุ่งหมายดั้งเดิมของประเพณีการเขียนพงศาวดารที่ให้ความชอบธรรมแก่สถาบันต่างๆที่มีอยู่แต่ความรอบรู้ของเขาและความรอบคอบในการใช้หลักฐานทำให้ยาสวินฉบับนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับ งานวิชาการทางประวัติศาสตร์ กล่าวคือในแง่ของเนื้อหามิได้จำกัดอยู่เพียงแวดวงของกษัตริย์และราชสำนักแต่ยังครอบคลุมไปถึงกิจกรรมของชาติและประชาชน ส่วนในแง่ของวิธีการใช้หลักฐานก็ได้แสดงความรอบคอบที่จะตรวจสอบความถูกต้อง หก พงศาวดารฉบับหอแก้ว มีชื่อเรียกเป็นทางการว่า ปัทมมหายาสวินดอจีพงศาวดารฉบับนี้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปเพราะเป็นฉบับแรกที่นำมาเผยแพร่ให้ชาวต่างประเทศรู้จัก ชาวไทยเรารู้จักพงศาวดารฉบับนี้ในภาคภาษาไทยชื่อพระราชพงศาวดารพม่า ผู้แปลคือพระบรมวงศ์เธอพระนราธิปประพันธ์พงศ์ผู้แต่งพงศาวดารฉบับนี้ได้แก่กลุ่มราชบัณฑิตยสภาในราชสำนักของพระเจ้ามินดงพระองค์ทรงโปรดให้ชำระพงศาวดารฉบับนี้เพื่อให้ทันสมัยการชำระในครั้งนี้ภาคแรกมีอยู่ด้วยกันเจ็ดเล่มเสร็จสิ้นลงในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่และภาคที่สองมีทั้งหมดสามเล่มสำเร็จในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้าทั้งสองถูกนำมารวมกันและให้ชื่อว่าทุติยะยาสวินดอจีหลังจากอังกฤษผนวกพม่าในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เชื่อกันว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งของราชบัณฑิตได้ทำการขยายเนื้อหาของทุติยยาสวินไปจนถึงเหตุการณ์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้าอันได้แก่การล่มสลายของระบบกษัตริย์พม่า เจ็ด พงศาวดารฉบับราชวงศ์คองบองผู้แต่งคืออูทินฉบับนี้ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับราชวงศ์อลองพญาเท่าที่มีปรากฏในฉบับหอแก้วและทุติยยาสวิน อูทินให้ชื่อพงศาวดารนี้ว่าคองบองแซะมหายาสวินซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้านับว่าเป็นพงศาวดารฉบับสุดท้ายที่เขียนขึ้นตามจารีตของการเขียนพงศาวดารฉบับตีพิมพ์ครั้งที่สองเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง อูทิน ขยายเนื้อหาให้ทันสมัยโดยจบเหตุการณ์เมื่อพระเจ้าธีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายสิ้นพระชนม์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกที่ประเทศอินเดีย